คุณจะผ่านความท้าทายนี้ไปได้อย่างแน่นอน เพราะคุณได้ผ่านมันมาแล้วทุกครั้ง ให้คุณลองมองย้อนกลับไปดูแล้วคุณจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความสอดคล้องเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่าก่อนเก่าอย่างไร จุด ดังนั้นจึงขอให้เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์และเชื่อว่าวันที่ดีกว่าจะมาถึงคุณ โดยให้คุณรู้สึกอยู่ในภายในตัวเองว่า ไม่มีอุปสรรคใดที่จะมาหยุดวิสัยทัศน์ของคุณได้ ไม่มีความท้าทายใดที่จะทำให้คุณอ่อนแอได้ และคุณเข้มแข็งเกินกว่าจะยอมแพ้กับความกลัว และติดอยู่กับความสงสัย จุด เวลานี้ คุณต้องเลิกปล่อยให้ตัวตนของคุณเองมาหยุดยั้งความยิ่งใหญ่ของความเป็นคุณที่แท้จริงได้แล้ว และกับการที่คุณชอบคิดมากและคอยตอกย้ำตัวเองแล้วเอามาตัดสินตัวเองนั้นจริงๆแล้วมันสามารถแทนที่ด้วยศรัทธาที่มั่นคงในความคิดเชิงบวก กับความหวังที่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหากปาฏิหาริย์ปรากฏขึ้นกับคุณ เช่น จะเกิดอะไรขึ้นหากจู่ๆสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปในทางบวก จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณสามารถสงบนิ่งกับสถานการณ์นะขณะนั้นๆแทนที่จะถูกมันควบคุม และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเอาพลังงานจิตใจและอารมณ์ของคุณทั้งหมด มุ่งเน้นไปยังสิ่งต่างๆที่ดีที่สามารถเกิดขึ้นได้กับคุณ ขอให้เริ่มเปลี่ยนตัวคุณเองที่ภายในของคุณ และเริ่มเป็นคุณที่แท้จริง ที่มีจิตวิญญาณอันทรงพลังที่สามารถเอาชนะความทุกข์ยากไปได้ อย่าลืมว่าคุณคือผู้ที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้น ขอให้ฟื้นคืนชีพตัวเองเสียตั้งแต่วันนี้ เป็นเจ้าของความจริงของคุณวันนี้ เชื่อในความฝันของคุณในวันนี้ และให้คุณลองนึกภาพโลกที่ดีกว่า ชีวิตที่ดีขึ้นแล้วคุณมีความสุขมากขึ้น ซึ่งคุณก็รู้ดีว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหม และเมื่อคุณยอมรับและได้อ้างสิทธิ์ในตัวคุณเอง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ทั้งความคิดและการใช้ชีวิตนั้นจะเริ่มแตกต่างออกไปเพราะ คุณจะเริ่มเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบและส่งผลกระทบต่อผู้อื่น คุณจะเริ่มใช้ชีวิตไปตามที่คุณต้องการ และเริ่มเลื่อนไหลไปตามซิงโครนิซิตี้ไม่ว่าจะต้องไปเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม คุณจะจำได้อยู่เสมอว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหนที่สามารถพาตัวเองผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้โดยตลอด และเมื่อคุณมีโอกาสมองย้อนกลับไปคุณจะรู้สึกขอบคุณ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาและคำขอบคุณของคุณจะคอยเติมเต็มให้กับชีวิตคุณเพราะคุณได้รู้แล้วว่าชีวิตคือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ การเปลี่ยนรูปแบบการเปลี่ยนแปลงและชีวิตคือความสนุกสนานกับการแบ่งปันความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จงจำไว้อย่าให้มีสิ่งใดหรือใครมาขัดขวางการส่องแสงสว่างของคุณ